สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบกลางภาคเทอมปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
ข้อ สิบสี่ ถ้า x เป็นค่าประมาณจำนวนเต็มหน่วยของ สี่จุดแปดซ้ำสามซ้ำ ถามว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่สามารถหาค่าประมาณได้ สี่จุดแปดซ้ำสามซ้ำนะคะ ก็มีค่าประมาณ ห้า นะคะ ก็คือนั่นคือค่า x นะคะ ถามว่าข้อใดที่ไม่สามารถหาค่าประมาณได้ ไล่ทีละข้อนะคะ ข้อหนึ่ง เราก็ใช้วิธีการแทนค่า ข้อหนึ่งก็จะได้เท่ากับ แปดส่วนสี่ เท่ากับสอง อันนี้หาค่าได้ ตัวเลือกที่สอง แทนค่า x เท่ากับห้าไปนะคะ ก็จะได้ ห้าส่วนลบห้า เท่ากับลบหนึ่ง ข้อนี้ก็หาหาค่าประมาณได้ ข้อสาม แทนค่าได้ห้าส่วนสิบ เท่ากับหนึ่งส่วนสองนะคะ ก็หาได้ ส่วนข้อสุดท้ายแทนค่าก็คือ สิบห้าส่วนศูนย์ ซึ่งหาค่าไม่ได้ เพราะว่าตัวส่วนเป็นศูนย์นะคะ เพราะนั้นตอบข้อสี่